ย้ายระวังมันล้มอ่ะ
ฮะ นี่ทุกคนตอนนี้เชียร์อยู่บนแพเปียกแล้ว
หนูนั่งด้วยพี่เชียร์
มาดิ ตามมาแล้ว
พี่เขาชื่อตาลเหรอ
ใช่แฟนเชียร์
พี่เชียร์นี่ดีใจ
โอ้โหนอนแผ่ ก็ตอนเช้าน่าสวยเพื่อน
ตอนเช้ามันจะเย็นๆสวยมาก
นี่ไงโอ้โหขา
พี่มาอยู่กี่คืนอ่ะ
ฮะ
พี่อยู่กี่คืนอ่ะ
เชียร์เหรอ อยู่น่าจะคืนเดียว เขาคิดเป็นกี่คืนอ่ะคืนละเท่านี้เหรอ อ๋อคืนละ3,000คืนละ3,000เราอยู่คืนเดียวไงเพื่อน
ได้
แต่ถ้าสมมติเป็นห้องแบบไม่ลากอ่ะ
มาแล้วตบมือให้ตาหน่อยทุกคน
ระวัง
ระวังตกน้ำนะ
เพราะมันเวียง
เฮ้ยหล่นลงไปทำไง
ทำใจสิจ๊ะ
เหรอ
เอาขาดิเอาขาใส่เข้าไป
เก็บโทรศัพท์แล้วลงมาดิ
นี่ไง
ก็นอนลูกเปียก
เหรอ
ก็นอนเปียก มองไม่เห็น
เออ
13 เมตร13 เมตรเลยเหรอ คนมีฝรั่งจมน้ำแบบ หนูก็เคยนะจริงเหรอ
กันไว้ก็แค่ใส่ชูชีพ
เปิดแฟลชกล้องหน้าไม่ได้เว้ย ทุกคน จะอยู่บนแพเปียกแล้วตอนนี้
พี่เชียร์ระวังตก
เออ
อ่ะเพื่อน
เพื่อนลูกกู
ฮะ กลัวด้วยเหรอ
เบาใส่เบา
เบาใส่ปะ
ใจไว้ทำเอง
แหมเมื่อกี้บอกกลัว
เออห่วงตัวด้วยอ่ะอันนี้ของกลาง
โอ้โหบรรยากาศมืดเลยอ่ะ
อันนี้ตัวเล็ก ถ่ายได้ป่ะเจีย
ฮะ ได้
ถือกล้องได้เปล่า
ได้เพื่อนได้
พี่
กำลังล่องแพครับทุกคนตอนนี้
58
พี่เชียร์
ฮะ
พี่ตาลอายุเท่าไหร่
ตาลเหรอตาลอายุเท่าไหร่จ๊ะ
ไม่รู้ถามพี่
ตาลอายุ15เชียร์บอกน้องเขาแล้วว่าเธออายุ15ฮะ ไม่ใช่ว่าตาลโกหกเหรอ
พี่โก
ฮะ
พี่โก
ตาลบอกว่าเท่าไหร่
27
เหรออ้าว เฮ้ยทำไมอายุเยอะจัง
มันว่าเด็กก็ติดน้ำมันแล้วเรื่องมีท้ายที่เองอะ น้องใจลอยนะเดี๋ยว
อย่างเงี้ยได้เล่นสะดวกหน่อย
สุดยอดเลยเว้ย Amazing Thailand
ก็รู้หน่อย
ฮะ เฮ้ยตาล
แกล้งเหรอ
ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
นี่ไงช้าง
ช้างมันตัวโตไหมบ้า โหตรงนี้มืดแล้วทุกคน อันนี้คือ เอ้ย นี่ตอนนี้เชียร์อยู่กลางสายน้ำทุกคน กำลังอยู่บนแพเปียก โอ้โหย ค่ำคืนอันน่าคิดถึง ค่ำคืนนี้จะอยู่ในความทรงจำตลอดไป
เดี๋ยวได้มันมองไม่เห็นข้างทางนะเชียร์
ไม่เป็นไร เชียร์มีกล้องไลฟ์สดอยู่
อ้าวไปไหนแล้วล่ะ
ไปเอาไอติมไหม ก็คงอยู่ดีกับแม่
แต่ในกล้องมันมองไม่เห็นต้องรอตอนเช้า บรรยากาศเงียบสงบมากเลยอะ ตานกลับมาเนี่ย อันนี้ก็มีบ้าน ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะลากพวกเราลอยน้ำได้นะ มาแล้วมาแล้ว
ยาวยาว
ผมไม่มีตัวลากเชียร์ลงน้ำหรอกนะทุกคน โอ้ยตรงไหนวะตรงไหนโอ้ย เมื่อกี้ตัวอะไรก็ไม่รู้โดนขา เมื่อกี้ตัวอะไรก็ไม่รู้โดนขาเชียร์ หรือว่าเชือก
แบบเปล่า มันบาดก็ได้
ฮะไม่บาด
พวกขยะอะไรที่คอหน่อย นี่เลยมองอะไรไม่เห็น
ท่อ PVC นี่แข็งแรงมากเลยเนาะมัมฮะ
เช้าเราก็เห็น แต่เดี๋ยวเราก็เห็นตอนเช้า
นี่ไงถึงชายหาดแล้วมัม
เดี๋ยวนี้บรรยากาศช่วงมืดนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็บรรยากาศช่วง
พรุ่งนี้ก็เห็น ถึงชายหาดแล้ว เอากับเพื่อนไปไหนอะ นี่ไงมัมถึงชายหาดแล้ว เดี๋ยวพวกเราเล่นน้ำก็ตรงนี้ด้วย
ตอนนั้นที่คุณนั่งแพเขาก็บอกตอนเนี้ย มันลื่นกว่าไม้ไผ่ ถ้านั่งแพไม้ไผ่มันจะไม่ลื่น
อ๋อ
ใช่ไหมถ้ามา นั่งแพอย่างนี้มันต้องใช้แต่อันนั้นก็ใช้อะไรวะเรือหางยาวตีนะ
คือไม้ไผ่มันดื้อเนาะ
ใช่
แต่
ไอ้เนี่ยลื่น
ไม่ใช่อันนั้นมันไม่แข็งแรง อันนี้ไม่แข็งแรงอันนั้นเดี๋ยวมันก็เปราะ
ไม้ไผ่มันเล็กกว่านี้หน่อยอย่างที่เราข้ามเนี่ยตา เราข้ามมันดาวเนี่ยที่เป็นกระบอกไม้ไผ่ เดี๋ยว
โทรศัพท์ใครใช้แบบลำเสียบบ้างอ่ะ ถ้าเปิดเพลงมันต้องเสียบตู้แทนอ่ะ
อ๋อ เออ
อะไรเหรอเพื่อน
หมายถึงว่าถ้าจะเปิดเพลงอะมันต้องเสียบตู้แทน
ตูดใคร
มีเชือกแบบ
โทรศัพท์
เขามีลำโพงเหรอ
มี
จริงเหรอเอาให้ดังๆเลย
เนี่ยเบิร์ด เปิดไม่ได้
ทำไม
ไม่มีเสียบตู้ ไม่มีแบบสายแจ็คอะ
เชียร์มี เชียร์มี ใส่แจ็คกันไหนอะ
อ๋อถ้าไม่งั้นก็ยืมโทรศัพท์ไอ้อีกเครื่องนึงของเกียร์เปิดเพลง
ของเชียร์มี
อ๋อไอ้เครื่องเก่าอ่ะ
ใช่
นั่นน่ะยืมไม่งั้นก็ยืมเพราะของเบิร์ดมันเสียบไม่ได้
เออ ของเบิร์ดมันเป็นไอ้นี่ไง
มันรุ่นใหม่แล้ว
เออ มีเตาปิ้งย่างด้วยทุกคน ตอนนี้เชียร์ได้ขึ้นมาจากน้ำแล้ว ทุกๆคนคงคิดถึงเชียร์ นี่ได้เจอหน้าก่อนๆของเชียร์
โอ้ปล่อยติดเกาะเลยเหรอ
จะได้หายคิดถึง ใช่ตอนนี้พวกเรามาอยู่บนเกาะร้างแล้ว
เขาปล่อยเราติดเกาะแล้ว
<laughs>
แต่ไม่จะตาย
นี่ไงเขาลงไปในน้ำแล้วทุกคน
โอ้แรงเยอะมากเลย
ไม่มีเลย โอ้ย โอ้ย หนักจัง หนักคนหรือหนักอะไร
เฮ้ยนี่ไงบนเกาะเว้ย มันไม่ไปแล้วนะพี่ ไม่ใช่ตอนมืดลองลอยไปแล้ว
เดี๋ยวลงไปต้นไม้อีกไม่ต้องกลัวอย่างนี้ ลงต้นไม้อีก
มันเป็นต้นไม้เหรอครับ
นู่นนู่นบนตลิ่ง อย่างนี้อยู่ไหม
อยู่ไม่อยู่เชียร์กระโดดลงไปก่อนนะอ่ะ
ขึ้นมันก็เรื่องหนึ่ง
นี่ทุกคนเชียร์กระโดดอยู่บนเกาะแล้วทุกคน อันนี้คือเกาะร้าง อยู่บนเกาะร้างแล้วทุกคน ผจญภัยบนเกาะร้างวันนี้พวกเราจะค้างคืนกันตรงนี้
น่ะอาจารย์แม่ถูกแล้วค่ะ นั่นแหละถูกตรงนี้
นี่เชียร์จะเดินมาหามามตรงนี้
อ๋อจอดตรงนี้เหรอ
นี่ไงขึ้นกระไดได้
นี่ไง
เขาจอดตรงนี้ใช่ไหม
ได้
ไม่มีงูมากัดเนาะ
ไม่มี มีแต่จระเข้ มันมีอยู่5 ตัว มันแต่ว่ามันไม่ได้มาตอนนี้
โอ้เช้ามาก็เล่นน้ำตรงนี้ได้เนี่ย
มันมาประมาณตี 1ตี 2นี่ไง
ไปไหนล่ะ
เห็นไหม
อ๋อเดี๋ยว
นี่ไงเพื่อน
ยืมโทรศัพท์
เปิดเพลงเอาแบบมันๆเลยอ่ะ
โอ้คนนี้ไม่รู้
เออเอาแบบแดนๆอ่ะ นี่นี่นี่เฮ้ยนี่อย่าขึ้นแบบธรรมดาต้องขึ้นบนห่วงยาง เออ ต้อง advance หน่อย นี่ ทำไมก้าวไม่ขึ้น เป้าจะขาดเหรอ ไป นี่นี่นี่ <laughs> ดูอาจารย์ ดู
ตะคริว
เดี๋ยวเชียร์จะขึ้นให้ดู นี่อาจารย์จะขึ้นเฮ้ย เอ้า เฮ้ยเป็นไรเปล่า
ไม่เป็นมันการน้ำ
เออ
จะลบชื่อเอาโทรศัพท์หล่นเนอะ
จริงอ่ะแน่ใจนะ
ลงไปน้ำ
ของเชียร์ไม่เป็นไร
เนอะ
อันนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแน่นะ
ไม่เป็นไรของเบิร์ดไม่เป็นไร
โหหล่นปุ๊บรีบหยิบเลย
ของเบิร์ดมันกันน้ำ
เนอะ
เนี่ย ยังสัมผัสได้ปกติ
ถ้าเป็นน้ำทะเลไม่แน่อาจจะซึมเลย เชียร์นะเขาไปถูกแล้ว บอกไม่มีงูมานะ
อาจารย์ขึ้นมา
โอ้เขาพูกยันโน่นเลย
ไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวมันจะลงน้ำ เดี๋ยวให้เขาดึงไป แสดงว่าตรงนี้ผูกไม่อยู่
อ๋อเออหิวสิจะกินอะไรกันอ่ะ กินที่ซื้อมานะ
อ้าวเฮ้ยเบิร์ดถูกติดเกาะแล้วเว้ย
เอาแล้วมัน
อ้าว
เขาแหลมก็มืดแล้วนะ
เชือกมันไม่ได้ผูกครับ อ๋อ
อ้าว
เดี๋ยว
บายบาย
ถูกติดเกาะแล้ว นี่เพื่อนหันกล้องมาทางนี้ โอเคขอบใจมาก ทุกคนเบิร์ดถูกติดเกาะแล้ว ส่วนพวกเราถูกปล่อย อยู่บนแพ
เนี่ยเดี๋ยว ถ่ายรูปแป๊บ
เออกินข้าวก่อนนะไปเลย
นาเห็นเบิร์ดแล้ว เห็นไฟแล้ว
เขาไม่ผูกกับต้นไม้เดี๋ยวมันไม่มีเสือหรอก
ไม่ใช่ปล่อยไว้ที่นี่
นี่ ใช้งานได้ปกติ
จริงอ่ะ
ใช้งานได้ปกติ
โทรศัพท์อะไรทันสมัยจริง
หาเรือโต๊ะไป
เอาต้นไม้
มาเดี๋ยวเชยจะไปช่วยเบิร์ดเองมา
นี่ ใช้งานได้ปกติ
ดีมาก
เฮ้ยมีปลาเพียบเลยเว้ย
ป่าเยอะจะมันแดงเยอะ ห่างเชือกนี่เฮ้ย ก็ไม่ใช่ห่างเชือกโยงมันไม่เอา
ข้ามเชือกโยง
อันนี้มาทำไมล่ะ ต้องโยงที่ท้ายเรือเนี่ย
อ้าวเชียร์ระวัง
ปลดมา
เจ็บป่ะ
ปลดมา
ไม่เจ็บ
เออ ไม่ได้นะรถทำไม
ขอโทษได้ไหม
ไม่ได้
นั่นน่ะดิ
เธอ
มาช่วยเบิร์ดแล้วเพื่อน
ฉันไม่ให้อภัยแกหรอก
เที่ยวสิ
มาช่วยเพื่อนนะ
เดี๋ยว
เขาสั่งอาหารอะไรกันเหรอ พี่สั่งอาหารไหม
อ๋อ
ถ้าเปาทำมาพี่ช่าง
โอเคดูค่ะ
อร่อยเปล่า
อร่อย
กินได้เปล่า
ทานได้ค่ะแต่มันเข็ม
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกติดเกาะครั้งแรก
ลบห้ามพูด
ทำไมล่ะ
เฮ้ย
ก็
ว่ามันอร่อยจ้ะ
ตื่นเต้นดีครับ
นี่ตื่น
น่าทดลอง
โอ
เต้น
เลย
เคไหม
ได้ครับได้
เดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวตรงนี้น้ำมันจะลงน้อยหนึ่ง
โอ
แล้วเช้ามันขึ้นมาเนี่ย
้
โอ้ย
ไม่ต้องตกใจ ถ้า
มันไม่ขึ้นถึงเรือใช่ไหมพี่
อะ
ไม่ขึ้นเข้าไปในเรือ
เรือไม่ลอยมันจะ
เออ
ถ้ามันลอย มันติดเชือกแค่นี้อยู่แพอาจจะไปอยู่ตรงนู้นนี่สมมติให้ฟัง ไม่ต้องตกใจมันติดเส้นนี้อยู่เนี่ยเส้นนี้
โอ้
เอ้ยน้ำลึก
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องตกใจมันติดเส้นนี้อยู่เนี่ย
ผมไม่ตกใจ
บอกเลยเส้นนี้อยู่แน่นอน
ดีแล้วพี่ที่น้ำมันขึ้นจะได้หนุก
ฮะ ตอนนี้มันจะลงเรื่อยๆประมาณสักตีหนึ่งอ่ะ
ๆครับ
มันจะเริ่มขึ้น นู่นอยู่ตรงนู้นแหละ บอกเลยลุงบอกก่อนเลยไม่ต้องตกใจ
โอ้ยทุกคนมาเที่ยวได้นี่
เดี๋ยวจะ
ที่นี่
ว่าตกใจโอ้ลุงไม่บอกก็ลงหน้า
น้ำยาเถอะ
นะโอเคอย่างนี้แหละ
อันนี้มันทรายจริงหรือว่าใครเอามาถมครับเนี่ย
ห้องแท้
ของแท้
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 นี่ทรายของแท้นะครับทุกคน
นี่ตีลังกาในน้ำด้วย
อ่ะ เดี๋ยวพวกเราเตียงกากันดีกว่า
นี่น่าติดได้
นี่เขียน I am cheer
ยิ่งดีนะไม่ใช่ผมตอนนี้ผมจมน้ำในสระ อยากว่ายอ่ะ จมแบบผมแบบงีกเลยอ่ะ
นี่จะตายมาต้องคนเนี่ยลุงเลี้ยงมานะ เนี่ยเบอร์
แต่ การไม่รู้นะสำหรับผมอ่ะ
I am cheer
ตอนนั้นจะตาย ไม่กลัวน้ำ ปุ๊บ จนเป็นแล้วไม่กลัวเลยยิ่งชอบ
นี่ไงนี่
ตกน้ำจนว่ายน้ำเป็น
เดี๋ยวดิ เนี่ยแผลสองข้างเนี่ยนะ มันห่างอยู่น้อยเดียวนะ ลุงแก้แล้วมันตกน้ำจะทำไงก็ต้องลงไป จับมันขึ้นมาถ้าไม่จับมันก็ตายไปแล้วเนี่ยสองคนเนี่ยถึง
ไม่ใช่
ฝึกให้เป็นน้ำมันเนี่ยถึงบอก
แล้วใครสอนหนูว่ายน้ำอ่ะ
ก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน
โอ้ยโอ้ยเตียงกาโอ้ย
วัยนี้เก่งเนี่ยฝึก่ไว้ถือว่าดีครับ
นี
โอ้ย
โอ้ย
เพราะว่าต่างชาติอ่ะ เขา
พี่เชียร์ไม่เห็นดำน้ำเลย
ยัง ควบสองควบอ่ะ
เฮ้ยหนูเจอก้อนหิน
เขาโยนเลย
เหรอ
โยนเพื่อให้เป็น
ถูก เพื่อให้เป็นแต่
ถ้าไม่เป็นอ่ะ
ไหนเตียงกาให้ดูหน่อย
ใหม่ๆ
โอ้ยโอ้โห
โยนก็ต้องมือด้วยนะ
ใช่ใช่อ๋ออันนั้นเขา
นี่ก็มันกระทุก
ออกมา
จะโยนแบบเหมือนห่อ
นี่ดู โอ้โหหกสูงใต้น้ำได้ด้วย
เอาอย่าง นี้
ฮะ
ตอนนี้เราไม่มีอะไรแล้วนะ
ใช่ครับใช่
ลุงลอยแพ
ปล่อยแพเลย
พรุ่งนี้มาพรุ่งนี้จะกี่โมงดี
ปล่ อยวะ เที่ยงเดียว
โอ้ยจะลบโลกหมุน
โอเค ฮะ
นี่ไงก็เบอร์เมื่อกี้แล้วก็เบอร์ข้างฝ้าเบอร์เดียวกัน นี่เดี๋ยวก่อน
อ๋อเบอร์ที่ลุงเขาโทรมาก็เบอร์เดียวกันนั่นแหละ
เบอร์เดียวกันที่โทรหาลุงก็โทรหาเบอร์เดียวกัน
นี่ตอนนี้เราช่วยเด็กตกน้ำทุกคน
นั่นแหละนี่
โอ้ช่วยมาแล้ว ปาหนู
จะ5 โมงก็ว่าพรุ่งนี้เช้าลุง
ทำไมตกน้ำอยู่ตรงนี้ ปะ
9:30ลุงมีแขกวิ่งเรือ
โอ้โห
ก็อยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
อ้าว ตกลงเป็นเด็กตกน้ำเหมือน
อ๋อ
ถ้าจะเอาอะไร
นางเงือกฮะ
9:30ลุงกลับก็ประมาณ 10:30รวม 11 โมง แล้วเรา 11 โมงจะมาลากแพไป
อ๋อได้
โอเคไหม
หนูเจออยู่ใต้เท้าพี่เชียร์
แล้วเช้าจะเอาอะไร
เขามากี่โมง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวก่อนดิพรุ่งนี้ลุงมีแขกวิ่งเรือ
อ่ะ ครับ
วิ่งชั่วโมง
ครับ
นัดลุง 9:30 เขานัดลุง
ครับ
9:30
ผมก็ไปรับแขกก่อน
เสร็จก็ประมาณ
ครับ
10:30
ครับ
เขาจะมารับเราประมาณ 11 โมง
อ่า
11 โมงโอเคไหม
เออ โอเคเดี๋ยวผมจะได้อาบน้ำแต่งตัว
ฮะ แล้วเราจะเช้าจะเอาอะไรไหม
เออ
ก่อน
เอาอะไรเดี๋ยวโทรบอกไป
เดี๋ยวผมโทรดีกว่า
มีเบอร์ป่ะล่ะ
ม
เบิกได้ไงีล่ะ
เพราะว่าโทรที่เราติดต่อก็มี
เอาเบอร์ที่บอก
อ๋อ
จะเอาจะกินก็ต้มมีอะไรไม่ว่าก็สัก8 โมง
อันนี้ชื่อพี่อะไรนะครับ
ลุงวันลบ
ลุงวันดบ
เอาพี่วันลบลุงวันลบได้หมด
ลุงลบ
แล้วอันนี้ชื่อว่าเรืออะไรนะเรือ
แพรราชวันลบ
แพราชวนพแต่พี่ไม่ได้ชื่อราชวนพ
ไม่ใช่ชื่อวันลบ
ชื่อวันนพ
จะเติมหน้าตัวราชเข้าไป
ลาดก็คือมันดี ใช่
นี่
คำว่าลาด
นี่
ไปเถอะแยกย้าย
โอเคแยกย้ายนะไม่มีอะไรลุงไม่มานะเช้าเลยถ้ามี
โอเคครับ
ไปแล้วเหรอ
อะไร เจ็บป่วยโทรได้ตลอด24 ชั่วโมง
ครับ
อยู่นี่แหละ
หน่วยกู้ภัย
โอเค
ครับผม
อย่าเพิ่งไป
ครับบ๊ายบาย
อยู่นี่แหละ
ไอติมหนู
อะไร
ไอติมหนู
อะไรที่ไหนละเมื่อกี้ น้ำชาโยนให้อะ
อือฮะ
แล้วไม่ใช่ละ
อยู่ในเรือแล้ว โอ๊ยเจ็บ
โอ้แล้วเมื่อกี้ไปไว้ที่แพแล้วไอติมเดี๋ยวเขามากิน
ไอพี่หยิบให้ไหม ไม่เป็นไรครับ
โอ้โหไม่เป็นไรโอ้โห
โอ้โหนี่ซูเปอร์แมนจะโชว์ขึ้นนะนี่ นี่ โอ้โห เก่งกาจไม่ธรรมดา
นี่มันก็เชียร์ใครจะนอนก็ได้ใครจะนั่งก็ได้ใครจะตีลังกาไปแทนก็ได้ใครจะเล่นน้ำก็ได้ มันเป็นเรื่องของเชียร์
เฮ้ย
ถึงว่า
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ใช่งี้ บ๊ายบาย
สมมติถ้ามา สองคนก็อยู่กันสองคนนั่นดิแต่มาสองคนมันก็เปลี่ยวไปนะ
ครับ บ๊ายบายจ้า
โชคดีจ้า
ป้าพวกเราเปิดเพลงแดนกัน
แล้วมองเหมือน
ได้ครับ
ครับโอ้โหมี
อย่าเพิ่งถ่ายมันยังไม่สวย
สปองสปายด้วย
พี่ดาเบิร์ดขอโทรศัพท์หน่อยดิ
มันยังไม่สวย
ที่เอาอยู่ในกระเป๋า
เดี๋ยวเช็คโทรศัพท์ก่อน
โอ้โหกับกล้องกับแก้มพร้อมนี่เตรียมพร้อมขนาดนี้เหรอ เชียร์เตรียมกินแต่แค่มือเมื่อกี้
เออยังไม่ได้ถอดเสื้อ
โอ้ยเพลงพร้อมทุกคน
เดี๋ยวอย่าเปียกไปเยอะเออมันจะ
นี่ เอาเหรอ อ๋องั้นเดี๋ยวเชียร์ถอดเสื้อก่อนนะ
ไปเปียกตรงนั้น
โน่นทุกคนจะไปแล้ว
ต้องฉีดราดเอง
ทุกคนมาเที่ยวได้ทุกคนที่นี่
มันสนุกกับคนละแบบแต่ละที่ก็สนุกกันคนละแบบ
เออ โหไม่เคยมาค้างคืนบนแพเลยอ่ะครั้งแรกในชีวิตอีกอะ
ก็ครั้งแรกจริงๆนะ
เออไม่เคยมาเล่นแพเปียกสมัยอายุ19
อ้าวพรุ่งนี้มารับนะ
บ๊ายบาย
คือชอบอะไรถ่ายรูปเขาก็เลย
บายทุกคน
เก็บถึง ถ่าย
นี่
เป็น
เดี๋ยวพวกเราจะมากินข้าวกัน ต้องเสียบไอ้แบตก่อนปะ
ต้องเอาเข้านี้ เอาขนมนี่กับใส่ น้ำมันเชื่อ
อืม
ได้ไหม
เขาเอาพวกเรามาปล่อยไว้บนเกาะร้างทุกคน
ฝากของหนู
มันยัง
แล้วพรุ่งนี้เขาเช้าเขาบอกเขาจะมารับ
เนี่ย
มันสัมผัสได้ปกติไง แต่ไม่มีเสียง
ถ้าแป๊บเดียวมันไม่เป็นไรหรอก
ไม่รู้จะมารับจริงเปล่า
ถ้าเป็นน้ำเค็มมันไม่แน่
ของหนูตกห้องส้วมบ่อยแม่
อาจจะซึมเข้าไป เลยในห้องน้ำมาเลยไม่เป็นไรนะ
อ้าว เชียร์เข้าห้องน้ำไม่เคยตกสักครั้ง
บ่อย
เฮ้ยอย่าให้ตกบ่อยเดี๋ยว
ใครจะไปรู้ว่ามันอยู่หรือเปล่า
ต้องเสียเงิน
พยายามระวัง ตาหนึ่งแก้วอ๋อ
เอาน้ำมาแล้วแม่น้ำแข็ง
เลย
หนูวางไว้แต่น้ำแข็งเปล่าอ่ะ
อ๋อ เลย เออแล้วใครจะเปิดไอ้นี่อ่ะมันมีที่เปิดไหมไม่รู้เขาน่าจะมีนะ ที่เปิดไอ้เนี่ยสปายเหล้าอะไรเนี้ย เนาะ ตรงนี้ตรงไหน นี่อะไรอ่ะนี่นะหรือไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ถูกอะไร มีไหม มี
อะไรอ่ะ
ที่เปิด เออไม่ใช่มันหมุนเกลียวมันแบบพวกโง่
เออ
ลืมไปมันหมุนเกลียว
อ้าว
เนี่ย
เราก็ไปคิดถึงว่า
เดี๋ยวขอโทรศัพท์เชียร์มา
เออ
ผมเปิดมันเปิดไม่ได้
กินเลยนะแม่หนูหิว
งั้นเปิดแล้ว
ของเพื่อนทำไมเปิดไม่ได้
ผมว่ามันเป็นรุ่นใหม่ไง
อันไหนของแม่
อ๋อเออเราก็ลืม
ต้องเอาตัว ของอันนี้น่าจะใช้ไม่ได้ต้องตัวปล่อยไฟฟ้าเชียร์
เออ มา
เอาตาลก็กินกับแม่สิ
เดี๋ยวจะได้เอาไอ้หน้ากากนั้นออก
อะไรอ่ะ
เนี่ย พระชมเชียว
ถึงมือแก้วแล้วแม่ แต่ยังไม่เข้า
ต้องเอาเพื่อนเอาไอ้ตัวนั้นออกให้หน่อย
ถังอันนี้ให้แม่
ตัว ระวังโดนมันปิด
อ๋อนี่น้ำเปล่าเหรอก็น้ำเปล่า เดี๋ยวกินสองแก้ว แก้ว
แม่ไม่กินข้าวอ่ะ
ก็กินไข่ไปลูกอ่ะหนึ่งเข้าไป
โอ้อันนี้ก็ใช้ได้
ฮะ เหรอ
แต่เชียร์จะใช้อันไหนเป็นหลักอ่ะ
เชื่อใช่นั้นเป็นหลัก
อ๋องั้นก็เอาอันนั้นเลย
ไม่งั้นมันต้องออกจากไลฟ์สด อันนี้ยังอยู่ อันนั้นเดี๋ยวเพื่อนตั้งไว้
อ่ะนั่งไหลกันอยู่ ไลฟ์ใช้ฝาโฟมฝานั่นมั่งก็ได้
เอาใน YouTube
เราต้องเปิดบลูทูธป่ะ
ไม่ต้อง
เอ้าเหรอ
เพราะว่าอันนี้มันถ้ามันเชื่อมบลูทูธได้เบิร์ด
พอดีอ่ะใส่แกงจืด
อันนี้ละ
เอาตาลไม่เปิดน้ำมันลมอ่ะ เนี่ยเปิดได้เลย
เปิดเลยเปิดเลย
เออเดี๋ยวกินไม่หมด
อะไรอ่ะ
คิดดิแม่กินที่ไหนแม่กินสปาย เออ
แม่ให้หนูกินทั้ง แม่กินทั้งจะปลายตีกันวันนี้โดดลงน้ำตุ้ม
อ๋อเออไว้ทำไงดีอ่ะ
ทั้งร้อนทั้ง
เนี่ย ดูสิพอเทแล้วมันเหมือนน้ำไม่นั่นอ่ะ
แต่ก็ดีนะเป็นบรรยากาศส่วนตัวนะ
น้ำดำเย้ แม่ผัวลูกสะใภ้ชนแก้วกันแล้วเชียร์
เชียร์
ฮะ
แม่ผัวลูกสะใภ้ชนแก้ว
เออเฮ้ยโอ้โห
สบาย
อย่าเรียกแม่ผัวเลยฟังแลกระดากระดากเรียกว่า
เป็น
เออ
แม่ลูกดีกว่า
เรียกว่าเพื่อนกันดีกว่า
เออเพราะว่ามันแลดู
เออต่อไปก็
เหมือนไม่ใช่คนเที่ยวอะเนาะเรามาเที่ยว
เป็นสปายที่แบบเหมือนกินน้ำผลไม้
เหมือนกินไอ้นั่นดอกอัญชัน ดอกอัญชันนิดนึง
สีดำมาเมาเร็วนะแม่
น่าเชียร์แต่ก่อนนะเบิร์ตเขาก็เปิดอย่างนี้ใช่ไหมที่หัวเรือ
เออ
ที่หัวหมึกเขาพาเนี่ยผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นโรคหัวใจอยู่เขาก็ดองตุ่มตุ่มตุ่มไอ้ลำโพงอ่ะ ไปมาก็เลยต้องปิด
เออ
กลายเป็นว่าต้องพากลับไปที่พักโรงแรมเลยอะรถตู้มารับ ไปนอนโรงแรมแล้วก็ สายๆก็ขึ้นเครื่องบินกลับคนเดียว
อะไรร้องอ่ะ
น่าสงสาร
อ้าวเหรอเราต้องขึ้นเครื่องบินกลับคนเดียวเหรอ
เออใช่
เดี๋ยวเชียร์หามุมก่อน
ตานี่น้ำพริก หนูอะไรมาผัดพริกอะไร
กระดูกหมูแม่หนูแทะ
เออ
แทะแทะกระดูก
กระดูกต้องทิ้งขยะเดี๋ยวหมาไม่กินหรอกเก็บไม่ได้ ดูข้าวหิวจัดเนี่ยบางทีหิวมือสั่นนะน้องบางทีหิว มีความรู้สึกว่าหิวแล้วเคี้ยววันนั้นน่ะฝนตกมาหนูบอกเชียร์แม่หิวมากเลยอ่ะ
อุ้ยดีนะวันนี้ก็มีแขกคนเดียวเนาะไม่งั้นคงก็เต็มเลยเนาะ
อืม
หลายลำ
แต่ถ้าที่ไม่กินก็ดีนะตรงที่ว่ามันเป็นส่วนตัวของเราอ่ะแต่มันไม่ดีตรงที่ไม่มีคนช่วยหาถ้าคนอื่นมาเนี้ย
เออ ไม่เป็นไรหรอก
สมมติว่าตาสมมติเขาไม่ซื้ออะไรกินเลยอ่ะ
โอ้ยนั่งหน้าจ่อย
เขาอาจจะซื้อหมูมา 5 ไม้หรือ10 ไม้กินสองคนแล้วเขาก็ไม่มีอะไรกินแล้วสมมติโตมา หรือค่ะอาจจะ ลืม หรือว่าไม่มีเพื่อนมาอะไรเงี้ย ลืมเอ่ยชื่อ
หนูก็เหมือนแม่
เชียร์เชียร์
ไม่เป็นไรหรอก
แกก็มานั่งเราเลยแหละ
เออ
เดี๋ยวไม่ว่าอะไรจะบอกว่าคน
เขาไม่ได้ยินหรอก เพลงดัง
เชียร์ ข้าวหมูเยอะเลยก็ที่
เออ จะนั่งตรงชานนะ
เออไม่เนี่ยหมดเนี่ยตาเชียร์ตาเนี่ยน้ำพริก
เอาเผ็ดมากเลยแม่
โต๊ะมันก็เก็บได้ไงรู้ไม่ได้
อุทยานเขาไม่ว่าหรอนะ
อันนี้เราก็ว่า ของขยะ ทิ้งขยะ
ไม่เอาของกินเที่ยวมา
ก็ไม่รู้สิ มีอะไรบ้างล่ะ
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ดีนะไม่เน่าในกระเป๋า นี่ไงมีแค่สองอัน
ข้าวต้มมัดซีกไว้ไหนหมดแล้วใจ แม่โยนไว้ในน้ำโขงขนาดนี้แล้ว
รอดเลย
เดี๋ยวเขาลองท้องมาแล้ว
เดี๋ยวเชียร์ไลฟ์ใหม่นะ เดี๋ยวจบใบนี้ก่อนครับมันยาวเดี๋ยวเอาไลฟ์ใหม่
เนี่ย feel อย่างเงี้ยกำลังดี อันนี้เพลงที่พี่ดาเขาชอบ
เหรอ